ที่พื้นที่บริเวณบ้านก็จะไม่มีดินนะคะ เดี๋ยวเหมี่ยวจะลองปลูกใส่กระถางดูนะคะ แล้วก็ทำแยกสีเอาไว้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับช่องมะเหมี่ยววาไรตี้นะคะ วันนี้นะคะเหมี่ยวจะพาทุกคนนะคะ มาลองปลูกดอกคุณนายตื่นสายดูนะคะ ตอนนี้ที่บ้านก็มีอยู่ประมาณ 3-4 สีอยู่นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะเหมี่ยวซื้อดินมาแล้วนะคะ 3 ถุง แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปลูกดอกคุณนายตื่นสายกันนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้ากิ่งไหนที่เขา ไม่ออกดอกแล้วนะคะ เหมียวก็จะ ตัดออกมาแล้วก็พรวนดินใส่ดินเพิ่มเข้าไปให้ใหม่นะคะ กระถางนี้เขา พยายามจะออกดอกเยอะๆนะคะ ก็เดี๋ยวเหมียวจะเอาดินแล้วก็พรวนดินใส่แล้วก็ปลูกเขาใหม่นะคะ กระถางนี้นะคะ นะคะ เดี๋ยวก็จะตัดกิ่งออกให้หมดนะคะ เดี๋ยวเราจะ เอาดินใส่ใหม่นะคะทุกคน เดี๋ยวตอนปลูกก็จะปลูกห่างๆกันนะคะ เดี๋ยวพอเขาโตขึ้นมาเขาก็ จะขยายพื้นที่เองนะคะ อันนี้เหมียวอัดคลิปอยู่หน้าบ้านนะคะ ทุกคนอาจจะมีเสียงรถเสียง คนเดินบ้างนะคะ แล้วก็ เสียงลูกค้าเดินมาซื้อของด้วยนะคะ อันนี้ จะลงแค่สีนี้ก่อนนะคะ กระถางนี้ เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะออกสีอื่นให้ด้วยไหมนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว โอเคค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวกองนี้นะคะ เหมียวก็จะเอาไปปลูกปักชำอีกกระถางเล็กๆไว้นะคะ เผื่อเพื่อนบ้านก็สนใจเหมียวจะได้ให้เพื่อนบ้านเอาไปปลูกค่ะ เดี๋ยวรอวันที่เขาเกิดเต็มๆนะคะ
ค่ะ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เหมียวด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้ทุกคนได้ดูอีกนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ รบกวนทุกคนกดกระดิ่งไว้เลยนะคะ เหมียวจะพาทุกคนมาปลูกต้นผักสวนครัวกันนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ